กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุกฤตา ปุญญอุปพัฒน์ อาจารย์ประจำสาขาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์และคณะนะคะ ขอนำเสนองานวิจัยในหัวข้อเรื่อง การตรวจหาคุณลักษณะแบคทีเรียกรดแลคติกที่คัดแยกจากกุ้งจ่อมเป็นโปรไบโอติกที่มีศักยภาพสำหรับการประยุกต์ใช้ในอาหารเพื่อสุขภาพ Characterization of lactic acid bacteria isolated from Thai traditional fermented shrimp กุ้งจ่อม as a potential probiotic for health food application นะคะ การหมักเนี่ยเป็นการถนอมอาหารและยืดอายุการเก็บรักษาอาหารให้มีอายุนานขึ้นนะคะ ประเทศไทยเนี่ยมีอาหารหมักหลายชนิด อย่างเช่นกะปิ น้ำปลา ปลาร้า ปลาส้มนะคะ แล้วก็กุ้งจ่อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราหรือว่าภาคอีสานเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดอาหารหมักหลายชนิด ซึ่งกุ้งจ่อมเป็นอาหารหมักพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมในแถบจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยผลิตกุ้งจ่อมแล้วก็จัดจำหน่ายมากที่สุดเลยนะคะ กระบวนการหมักกุ้งจ่อมเนี่ยเริ่มตั้งแต่เราจะเอากุ้งฝอยนะคะมาล้างให้สะอาด จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็นำกุ้งฝอยเนี่ยมาหมักด้วยเกลือนะคะ หรือว่าน้ำปลาอย่างดี ใส่ในภาชนะหมักนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็หมักในภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ ซึ่งกระบวนการหมักเนี่ยเราจะใช้เชื้อจุลินทรีย์ตามธรรมชาติที่ติดปะปนมากับวัตถุดิบนะคะ เป็นตัวกลางผลักดันทำให้เกิดการหมักให้เกิดกรดแลคติกนะคะ ซึ่งแบคทีเรียกรดแลคติกเนี่ยเป็นกลุ่มของแบคทีเรียที่มีโอกาสมีคุณสมบัติของโปรไบโอติกนะคะหลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ เวลาที่เราจะมารับประทานแล้วก็ตักมาแล้วก็ซอยหอมแดงพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันมากนะคะ การประกอบอาหารจากกุ้งจ่อมมีด้วยกันหลากหลายเมนูนะคะอย่างน้ำพริกกุ้งจ่อม ยำกุ้งจ่อม ล้นกุ้งจ่อม ไข่เจียวกุ้งจ่อม หรือว่ากุ้งจ่อมทรงเครื่องนะคะ นี่เป็นภาพอาหารจานเด็ดๆเลยนะคะ น้ำพริกกุ้งจ่อมก็แค่โขลกคั่วพริกหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็โขลกไปแล้วก็เอามาใส่ผสมกัน ยำกุ้งจ่อมก็ซอยตะไคร้หอมแดงพริกลงไปนะคะ แล้วก็เป็นกุ้งจ่อมทรงเครื่องนะคะ น่าทานไหมคะ สำหรับวัตถุประสงค์ของ งานวิจัยนี้ก็คือเพื่อศึกษาคุณสมบัติโปรไบโอติกของแบคทีเรียกรดแลคติกนะคะที่แยกจากกุ้งจ่อมซึ่งเป็นอาหารหมักของภาคอีสานนะคะ Material and Method เรามีการศึกษาคุณสมบัติความเป็นโปรไบโอติกของแบคทีเรียแลคติกโดยทดสอบความสามารถในการทนต่อสภาวะที่มีกรดนะคะ การทดสอบความสามารถในการทนต่อเกลือน้ำดี การทดสอบความสามารถในการทนต่อไลโซไซม์การทดสอบคุณสมบัติในการยับยั้งเชื้อก่อโรค การทดสอบความไวต่อยาปฏิชีวนะ และการตรวจวัดความสามารถในการยึดเกาะนะคะ เราได้ทำการทดลองแยกเชื้อนะคะ จากกุ้งจ่อมเนี่ยแล้วก็แยกเชื้อได้แลคโตบาซิลลัส2สายพันธุ์ก็คือแลคโตบาซิลลัส อะซิดิฟิซิสกับแลคโตบาซิลลัสเพนโตซัสนะคะ ซึ่งเราก็นำ แบคทีเรียทั้ง2ชนิดนี้นะคะ มาใช้ในการทดสอบทุกการทดลองนะคะ การทดลองแรกเนี่ยเป็นการทดสอบความสามารถในการทนต่อไลโซไซม์นะคะ การทดสอบความสามารถในการทนต่อเกลือน้ำดี แล้วก็การทดสอบความสามารถในการทนต่อสภาวะที่มีกรดนะคะ โดยการทดลองเนี่ยจะทำ ด้วยวิธีการเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจากอธิบายความสามารถในการทนต่อสภาวะที่มีกรดก่อนนะคะ เราจะไปเป็นสารละลายเชื้อนะคะ 20 ไมโครลิตรผสมกับ MRS broth นะคะ ที่ปรับ pH เป็น 3 แล้วปริมาตร 180 ไมโครลิตรลงในจาน 96 หลุมนะคะ แล้วก็ไปวัด OD ที่ 0 ชั่วโมงที่ 620 นาโนเมตรนะคะ จากนั้นก็ ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงที่อุณหภูมิ 31 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ไปวัด OD ที่ 24 ชั่วโมงที่ 620 นาโนเมตรนะคะ ส่วน ต่อไปเป็นการทดสอบความสามารถในการทนต่อเกลือน้ำดีทำโดยไปเป็นสารละลายเชื้อ 20 ไมโครลิตรนะคะ ผสมกับ MRS broth ที่เติม 0.3% นะคะ bile salt ปริมาตร 180 ไมโครลิตรลงในจานหลุม 96 หลุมนะคะ แล้วก็ทำวิธีการเดียวกันนะคะ ส่วนลำดับสุดท้ายก็คือการทดสอบความสามารถในการทนต่อไลโซไซม์นะคะ โดยการไปเป็นสารละลายเชื้อ 20 ไมโครลิตรผสมกับ 200 มิลลิกรัมต่อลิตรของไลโซไซม์ 10 ไมโครลิตรนะคะ แล้วก็ MRS broth ปริมาตร 170 ไมโครลิตรลงในจานหลุม 96 หลุมนะคะ ก็ทำวิธีการเดียวกันนะคะ สำหรับตารางที่ 1 นะคะ คุณสมบัติโปรไบโอติกของแบคทีเรียทั้งสองสายพันธุ์นะคะ แล้วก็พบว่าการทนต่อความไวต่อไลโซไซม์มีอัตราการรอดชีวิตของทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยก็คือได้ใกล้เคียงกันคือ 76.66 และ 75.63 นะคะ ส่วนการทดสอบการทนกรดเนี่ยพบว่านะคะ แลคโตบาซิลลัสเพนโตซัสเนี่ย มีการทดสอบการทนกรดและมีอัตราการรอดชีวิตสูงกว่าก็คือที่ 85.4 นะคะ แล้วก็การทดสอบการทนเกลือน้ำดีเนี่ยพบว่าแลคโตบาซิลลัสอะซิดิฟิซิสเนี่ยทนต่อเกลือน้ำดีที่ร้อยละ 75.53 นะคะ ต่อไปเป็นการทดสอบความสามารถคุณสมบัติในการยับยั้งเชื้อก่อโรคนะคะ anti microbial activity นะคะทำโดยการเลี้ยงแลบนะคะใน MRS broth นะคะ 37 องศา 24 ชั่วโมง แล้วนำไปเลี้ยงใน MRS Modify MRS นะคะ แล้วก็บวก 0.2% glucose broth ที่ 37 องศาเซลเซียส 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็บ่มแลบในสภาวะที่ไร้อากาศ 24 ชั่วโมง แล้วก็ปั่นเหวี่ยงด้วยความเร็ว 10,000 รอบนะคะ 5 นาทีก็จะได้supernatant นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาเชื้อก่อโรคก็คือ E. coli นะคะ มาที่เลี้ยง 24 ชั่วโมงเนี่ย มาเอาไม้พันสำลีมาทารอบจานอาหารเลี้ยงเชื้อ NA นะคะ แล้วก็ Staphylococcus aureus Enterobacter aerogenes หลังจากนั้นนะคะก็เอา paper dish วางนะคะ แล้วก็ ดูด supernatant มาใส่ 20 ไมโครลิตรนะคะ แล้วก็บ่มที่ 37 องศา 24 ชั่วโมงนะคะ นี่เป็น pathogenic microorganism ที่ใช้มี E. coli Enterobacter aerogenes Staphylococcus aureus ส่วน Streptomycin เนี่ยเป็น positive control นะคะ เราพบว่า Lactobacillus acidophilus และ Lactobacillus pentosus เนี่ยสามารถยับยั้ง Enterobacter aerogenes ได้ ซึ่งเป็นแบคทีเรียแกรมลบนะคะ แล้วก็ Lactobacillus pentosus เนี่ยยังยับยั้ง E. coli ได้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นการทดสอบ antibiotic นะคะ susceptibility test เนี่ยก็เพาะเลี้ยงแลบใน MRS broth 30 องศา 24 ชั่วโมงนะคะเพาะเลี้ยงในอาหาร MRS ปริมาตร 10 มิลลิลิตร แล้วก็บ่มที่ 37 องศาเซลเซียส overnight นะคะ เอาไม้พันสำลีไป จุ่มเชื้อแล้วก็มาทา บนอาหาร MRS นะคะ แล้วก็นำแผ่น disc ของยาปฏิชีวนะมาวางบนอาหาร แล้วก็บ่มที่ 37 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ นี่เป็นยาชนิดของยาปฏิชีวนะที่ใช้ในการทดสอบนะคะ เราพบว่าถ้า มีค่าของ clear zone เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 10 มิลลิเมตรเนี่ยจะเป็นความไวต่อยาปฏิชีวนะนะคะ ให้เป็น S susceptibility นะคะ ถ้าน้อยกว่า 10 มิลลิลิตรเป็น M ก็คือ medium ถ้าไม่แสดงโซนการยับยั้งเป็น R นะคะ resistant สรุปนะคะ ตารางความไวต่อยาปฏิชีวนะของ Lactobacillus acidophilus และ Lactobacillus pentosus เราพบว่า ทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยมีความไวต่อยาปฏิชีวนะ 10 ชนิดเลยนะคะ แล้วมีความไวปานกลางต่อยาเพนิซิลลินนะคะแล้วทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยไม่แสดงโซนการยับยั้งคือดื้อต่อยาปฏิชีวนะที่ทดสอบก็คือแอมพิซิลลินกับเมโทรนิดาโซลนะคะ ต่อไปเป็นการทดสอบ การตรวจ วัดความสามารถในการยึดเกาะนะคะ Hydrophobicity Assay เนี่ยโดยที่เราเลี้ยงแลบนะคะใน LRS Wash ที่ 37 องศาเซลเซียส 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ปั่นเหวี่ยงที่ 10,000 รอบ 5 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างตะกอนด้วย PBS นะคะ จากนั้นก็นำสารละลายเนี่ยตัวอย่างปริมาตร 30 ไมโครลิตรนะคะมาผสมกับ PBS ที่ pH 7 นะคะปริมาตร 170 ไมโครลิตรนะคะ แล้ววัดค่าการดูดตรึงแสงที่ 655 นาโนเมตรนะคะ เป็น OD initial time นะคะ จากนั้นเอา 0.5 มิลลิลิตรของเซลล์นะคะ แล้วก็ 0.5 ml ของไซลีนกับคลอโรฟอร์มมาผสมกันนะคะ แล้วก็ ใส่ ไปในหลุมนะคะ แล้วก็วัด OD final แล้วก็สรุปเปอร์เซ็นต์ความสามารถนะคะในการยึดเกาะ ผิวหน้าของเซลล์นะคะ พบว่า Lactobacillus pentosus เนี่ยสามารถมีเปอร์เซ็นต์การยึดเกาะได้สูงกว่า Acidophilus นะคะ Lactobacillus นะคะ Acidophilus และ Lactobacillus pentosus ทั้งสองสายพันธุ์ทนต่อไลโซไซม์ที่ความเข้มข้น 200 มิลลิกรัมต่อลิตรนอกจากนี้ทั้งสองสายพันธุ์ก็มีความสามารถในการทนต่อกรดนะคะ แล้วก็ทั้งสองสายพันธุ์สามารถยับยั้ง แกรมลบนะคะ แล้วก็ ไม่สามารถยับยั้งแกรมบวกได้นะคะ ทั้งสองสายพันธุ์ดื้อต่อยานะคะไม่ถ่ายมา ช้าตรงไหนเนาะ